ได้ปลาแล้วเขาจะเอามาเผาอยู่ด้านนอกบ้านนะคะ กินบรรยากาศ <laughs> ดูเรือ ดูเด็กเล่นเรือไปด้วย เผาปลาไปด้วย เล่นเรือไปด้วย <laughs> เล่นฟุตบอลนะ <laughs> ฟุตบอลคาน้ำ มีความสุขนะคะ มีความสุขนะคะ เพราะว่าโควิดอยู่แต่บ้าน ไม่ได้ไปไหนเลย อยู่แต่บ้าน อยู่บ้านปลอดโควิดนะคะ ปลาก็กินไม่หวาดไม่ไหวนะคะ ขนไปขายที่ตลาดด้วยนะคะ <laughs> ขนไปขายที่ตลาดด้วย ขนไปขายที่ตลาดด้วย นี่เราจะอ้อมมาทางด้านหลังบ้านนะ ทำกี่ตัว ทำกี่ตัว ในครัว <laughs> ขายได้กี่โล
จ้ะ
ฮะ
จ้ะ
เอาทางนู้นชั่งเองดิ อ๋อ เอาไปส่งให้เฉย เขาบอกว่าต้มปลาบู่ แต่ปลานิลเผา
เอ้า ปลาบู่เผาปะเนี่ย
ไม่รู้สิ
ปลาบู่
ปลาบู่เผาอร่อยไหม น่าจะอร่อยนะ เหมือนปลาช่อนอ่ะ
ฮะ
เออ แม่ไม่ได้ทำอะไร ติด ไอ้ ไม่ ตาแล้วแต่ ตาบอกว่าให้แกะหอมแกะอะไรรอเฉยๆ แล้วก็ไอ้ติดไฟรอ ติดเตาเรียบร้อยแล้ว แล้วแต่จะทำ อุ้ย ลากตั้งหลายเทื่อ ปลาค่อก็บ่ขึ้นเนาะ
บอกว่าไงนะ ถ้าว่าบ่ฮ้องมันก็สิได้อยู่ ว่าฮ้องใส่มันก็
เตี้ย เออ อยากได้ตะพาบน้ำนะวะ ไปแงบอยู่ไสบุน่ะ ไปมุดดินอยู่แถวใดบุน่ะ ติดไฟไว้แล้ว ไม่เฮ็ดเลยเด้อ หอมกระเทียมพริกอยู่ข้างนอกแล้ว เตรียมมีหยังมา
หอมมาแม่ต้มอยู่เนี่ย เอาไปเผา
หอมกระเทียม ไหนล่ะแกะไป นี่ หอมกระเทียม นี่ หอมกระเทียมพริกตะไคร้ แกะไว้เรียบร้อย เขาบอกเอาไปทำในครัว ปลาจะเผาข้างนอกบ้าน อันนี้ไปทำในครัว อ้าว ปลาบู่ อู้ มีไอ้นั่นเหรอ มีไข่ด้วยเหรอ ปลานั้นมีไข่เหรอ สมพอแล้วแม่ บ่อนั่นน่ะ ปลานิลเต็ม สมพอมันไข่ สมพอมันออกเลยแม่ นี่ต้มปลาบู่สี่ตัว ปลาเผา โอ้ อันนี้ปลาเผา
แม่ ปลาเผา
เกลือเลยลูก มีเกลือ
บ่ อันนี้จะเอาที่ปลาเผาติ อันนี้เอามาต้ม
โอ้ เดี๋ยวต้มสี่ตัวพุ่นน่ะ
เอาต้มปลาดู ปลาบูแล้วอันนี้เลย
นี่ก็เผา แต่ตกลงปลาบูที่เผาหรือเปล่าเนี่ย
เฮ้อ ปลาบูต้องต้ม
เดี๋ยว
เออ
ปลาบูมันเนื้อนุ่มๆ เนาะ
มันแซ่บ
มันแซ่บ
แล้วก็อันนี้ก็ไปเผา
เอานั่นละไปเผาอ่ะ
เอาแค่ท้องมันออก เอาขี้มันออก แล้วก็ไปเผาคลุกเกลือ
คลุกเกลือ
เอาแพรไป ผมจะไปดังไฟ
แพรยัง
แม่ดังแล้ว เรียบร้อยแล้ว
แม่ดังไฟแล้ว
ดังไฟแล้ว
มา งั้นเอาเกลือราดเลย
เอาเกลือราดเผาเลย
ก็ต้องเอาออกแล้วนั่นน่ะ
ขี้มันบ่ออกเลย
ก็แล้ว ก็กินขี้มันอ่ะ
นะ ผู้ใหญ่ก็มีความสุข เด็กก็มีความสุข <laughs> เด็กก็มีความสุข ผู้ใหญ่ก็มีความสุข เอาลงไป นี่ เรียกว่าแบบลูกทุ่ง ลูกทุ่ง ลูกทุ่งบ้านเราเอง วันนี้ครึ้มๆ เนาะ ดูแดด ดูเมฆ แต่มันไม่ใช่หน้าฝนไง มันก็ไม่ตกอยู่แล้วแหละ <laughs> ดูเด็กเล่นน้ำ มันร้อนก็เล่นน้ำ ว้าย ไอ้แดงน้อยจะขี่เรือไหม ทำไมไม่เอาไอ้วีโว่กับไอ้หัวเว่ยไปด้วยอ่ะ มันจะกลัวไหมอ่ะ แดงน้อยจะขี่เรือไหม แดงน้อยอ่ะ <laughs> มันกลัวดิ มันกลัวเหรอ แดงน้อย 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 มันกลัวน้ำ <laughs> แดงน้อยกลัวน้ำ จะขึ้นเรือไปที่ไหน <laughs> มันกลัวน้ำ <laughs> เออ ขึ้นไปแล้ว <laughs> โอ้ย แดงน้อยกลัวน้ำ ไอ้วีโว่นี่นอนหลับไปแถว สามตัวนี่ ไม่เล่นน้ำเหรอลูก ฮะ ใครไปกัดรองเท้าแม่น่ะ ฮะ
ไป
นี่แม่เห็นไหม <laughs> หัวเว่ยเล่นน้ำไหม หัวเว่ยอ่ะ หืม หัวเว่ยเล่นน้ำไหม ไอ้วีโว่นอนเฉย ไอ้ออปโป้นอนเฉย ไอ้อ้วน ไอ้อ้วน นี่ สูตรเผา เอาปลาตะเพียนตัวใหญ่ๆนั่นด้วยเหรอ
เอาไปให้แม่ลาบ
โอ้
ไม่ตายแล้ว เห็นพรือแล้ว ใครมา พลักพลาเป๊กปัก
<laughs>
ตาไปใส่สะ
ตาเขาให้ไปซื้อตะปูมาเฮ็ดหยังมัน แล้วก็ไปซื้อยาแล้วนำ ขาดยาไปแล้ว ท้องอืด ท้องเหนียว ท้องอืด โอ้ย เด็กน้อยกับน้ำมันก็เข้ากันแล้วเนาะ
อย่าไปลึกนะ น้องมะนาวน่ะ พัด น้องมะนาวตัวเล็กน่ะ อย่าไปลึกลูก
มันบ่มีหม่องลึก
นี่
แม่ยังย้านปลา แม่พ่อใหญ่อยู่ <laughs> เขาว่าให้เจาะน้ำบาดาลซั่น จะบ่ได้เจาะน้ำบาดาลซะด้วยปลา เพราะว่าปลามันหลายหลาย ปลามีเป็นพันหลายพันตัวอะ ปลาน้อยอะ ยามบ่เหงื่อให้กินนี่ดำเป็นแพเบิดเลยเด้ ดำเบิดเคิ่งสาเลยเด้ ทำไปทั่วเด็กน้อย นะ
ปลาสดหวานเลยเนี่ย
เว้ยเว้ยเว้ย เออ คือเผาหน่อยตัวแท้ ซุมมันเขาเฮ็ดงานอยู่นั่นก็ตั้งสามคน
บ่เห็น มีสามตัว มีสามตัว ไปเบิ่งอีกก่อน
มาเผาไปเรื่อยๆ เอาไปขายเบิดแล้วติ
ขายเบิดแล้วเหรอ
ไม่ คิดว่าสิได้ไหม
แม่น ไม่ คนอยู่บ้านจับกินไหม
คนอยู่บ้านจับกินไหม บ่ตายจากตัวนะ
บ่จ้ะ
คนรวยส่วนมากเขาจะสร้างสระว่ายน้ำแต่ของเราอะสระปูน กว้างกว่าด้วย เออ กว้างกว่าก็มีเหมือนกันแต่ของหนู
<laughs> ป๊าด ซื้อหอดถ่านมา คุณยายเจ้าคือรอบคอบแท้
เอ้า แนวกินเล่น
เนี่ยน่ะ
เออ แนวเจ้ายำกินเล่นแซ่บๆ นี่
ป๊าด ซื้อตะปูมาให้กันกินเล่นน่ะ
เออ ยำเจ้า
มาจากไรเนาะ
เฮ้ย ไม่ มาเบิ่งใกล้ๆ เขาเดือดเขา เดี๋ยวเอาสีนี้สิ สีใหม่ก่อน เอ้ย เดี๋ยว ใจเย็น เดี๋ยวก่อน เอาสีนี้ก่อน
มันจะไหม้ก่อนสุกดิ มันจะไหม้ก่อนสุกเหรอ
โอ้ย บ่เราขายไม่ตัวใหญ่ บ่เรามากินตัวซ้ำกับปัด
จับไปสองตัวเนาะ เงือดไหล
อันนี้ซุมจับได้นั่นแหละ
เอาไป
เอาไปเบิดนั่น บัดนี้ซุมที่เจ้าหันจะกินนี่ สิหาใหม่ซั่น
ไอ้เหี้ย
จับมายังไม่รู้ล่ะ เนี่ยกับปาก
เจ้า มันเป็นจังซี่บ่ ไทบ้านเจ้า
บอกเอาเพื่อตัวเดี๋ยวค่อยเอาไหม ว่าซั่นว่า เดี๋ยวค่อยจับใหม่ซั่นว่า เอาแล้วแต่ผู้จับเพิ่นแล้วเนาะ
เอาลูกเอานี่ เออ ใจเย็น
ๆ ฝากแม่เบิ่งก่อนเด้อ
เออ โอ้ย เป็นจังซี่บ่ ไทบ้านเจ้า โอ้ย ถ้ามีเสียวปิ้งตัวใหญ่ไว้ถ้ากินไปแก้มฟังขาฟังเสือ บ่ มันต้องปิ้งให้ มันปิ้งต้องให้ปู่ย่าตายายเพิ่นคู่หนึ่งนะ
เด้อ
เออ
เออ
เจ้าต้องเอาปลามาปิ้งให้เพิ่นได้ แต่งกับข้าวให้เพิ่นได้ เอาของเพิ่นมากิน
เอา
เดี๋ยวสิพากันม่วนเด้ ม่วนให้เขาเป็นพ่อเป็นแม่ เขาต้องฮู้
เหงา สมมุติรู้จักเดียว บ่เคยมีอยู่บ้าน
บ่ได้ ปิ้งให้แม่เจ้า ปู่ย่าตายาย
เอามา เพิ่นก็ต้องปิ้งไปวัดนั่นเหรอ
บ่ ปิ้งให้นี่ล่ะ ปิ้งแล้วก็เอาขึ้นใส่อันจานแล้วก็เอิ้นเรามากิน
จ๋า นะ มีเห็ด มีถั่วลิสง มีตะปู กินตะปูเล่นไหม กินตะปูเล่นไหม เออ ถั่วลิสงมี <laughs> อันนี้นะเขาให้เจ้าเอามาเฮ็ดหยังนะ
ไปต่อกับไก่เขา
โอ้
ซื้อให้เขาโล 65 บาท เงินเท่าไหร่บ่ ปล่อยซื้อให้เอง
ใครจะกินตะปูเล่นเนี่ย ถั่วลิสงเหรอ นึกว่าจะกินถั่วลิสง นึกว่าจะกินตะปูเล่นน่ะ
มา มา พาน้องขึ้นมากินก่อน ขึ้นมาลูก ขึ้นมา ขึ้นมาก่อน ยายเอา หยุดโทรศัพท์ เอาผักเอาอะไรไปล้างไป โทรศัพท์ปิดไว้ก่อน เดี๋ยวน้ำตาไหล
โอ้ย เดี๋ยวให้น้องพาเป็นคนจัดการอ่ะ น้องพามันต้มอยู่ข้างในหนู ไม่ใช่เสร็จแล้วหรือ
มาแล้วบอก
เออ มันต้ม มันคั่วอะไรเสร็จแล้ว มันต้มปลาบู่สี่ตัว
น่า นี่ เอาผักมาให้ลูกสิล่ะ
ไม่ใช่มันมีแล้วหรือ
ไม่มี พ่อดูแล้วถึงได้เก็บของออกมาเนี่ย
เอา
โอเค ไป ไปกินไป